สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกันกับช่องเศรษฐีบ้านนอก channel นะครับ มื้อนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมมาติดตาม ปู่ กุดใหญ่ แนวทางเลขเพิ่นก็ให้เข้าหลายงวดแล้วเนาะครับ บ่แม่นให้สองสามงวดเนาะครับ เข้าติดติดกันเลยเนาะครับเนาะ ผมก็เลย ลองมาถามตัวเลขเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นสิเอามาให้ท่านผู้ชม ตัวใด แล้วผมจะพาเข้าไป ถามตัวเลขติดตาม เลขปู่เพิ่นเนาะครับเนาะไปรับฟังนำกันแหน่นะครับ
ไปฉีกออกยาก
ครับก็มาถึงแล้วเนาะครับเนาะ ปู่กุดใหญ่นะครับเนาะ ฉายาของปู่เพิ่น มาตามแนวทาง
แนวทางปู่กุดใหญ่
ครับ
งวดเมื่อกี้เป็นจังไดปูงวดเมื่อกี้
ก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าจังๆเลยเนาะ
วันที่หนึ่ง
ปู่เพิ่นกำลังสิ
วันที่
หนึ่ง
เฮ็ด
หนึ่ง
กุมภา
แนวทางให้
พฤษภาพอคอบ่
กุ้งกอไก่
กอไก่ดิ
กอพอ
กอพอ หกหก ปู่กุดใหญ่บ่
อ่าปูกุดใหญ่นั่นล่ะ
ครับ ปู่กุดใหญ่
กุดใหญ่ โอ้มัน
บ้านใดครับนี่ครับแล้ว
น้องแดงโอ้ไม่ต้องทำบ้านเขาดอก
เดี๋ยวไปถามบ่ต้องบอก
เดี๋ยวมันลงบ้านอืม
อ๋อ
มันอันตราย
มันเป็นเคล็ดลับ
โอ้
จากบ่
ครับผม อันตรายนะครับเนาะ
อืม
ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ
เป็นเคล็ดลับมันเป็นเคล็ดลับอืม
ธรรมดาเราช่องน้องไม้
อืม
โอ้จ้างหมดแดงห้างนี้เดี๋ยวสอนไม่ปูน
ห้าหนึ่งเก้าผมบอกว่า
ห้าหนึ่งเก้า ข้างล่าง ข้างล่าง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับข้างล่างสี่เจ็ด
ห้าหนึ่งเก้าทัวทัว
เหมือนแนวทางของปู มีกี่กะเบิดละปู
สีแดงเลยก็ได้
สีแดงเขียนโลด
สีแดงเลยเขียนคือกัน
ครับผม สีแดงมันจะได้ชัดๆ ผู้ใดก็อยากได้เลขตัวเด่นๆสีแดงๆสักหน่อย
โอ้ ได้เบิดนั่นแหละอืม
จะได้ชัดๆ
อ๋อ
งวดบางหันได้ได้นำบ่ล่ะปู
ปูยากค่างานปูใส่ฉลองโบสถ์เพิ่น ก็เลยบ่ได้หัวซ่า
โอ้เพิ่นมาพักอยู่นี่แม่นบ่
อืม บ่ได้หัวซ่านำเด็กนำเบื่อ นี่แต่เขามาลงคลิปไปซื่อ
อันนั้นห้องครัวก็จนแล้วแล้วเนาะ
อืม
เออนี่
เด็กงามๆนี่สุด
งวดนี้บ่
ปูว่านที่เขาอยู่เลย
งามไปมันเข้าสามตัวตรงๆนะปู
มันมา มา นะ อืม คุยร้อนสั่น
ลมแห้งนะครับ โอ้ลมหนาว
เลขงามอยู่เลขมันงามอยู่มันจะถือเขาหมุนใส่เราหรือเปล่า
เดี๋ยวเขียนเขียนไปเต็มเต็มสูตรก่อนเนาะ
อืม
แล้วค่อยตัดอีกทีหนึ่ง
อืมมันว่ามันมาแล้ว
คัดเน้นอีกที
อืมนั่น นั่น เลขมันงามมันงาม จืด นี่
มาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัวนี้ดอกเนาะเห็นเขากล้องนั้นดอกเนาะ
ผู้เพิ่น เขียนแนวทางให้
เขากล้อง ตัวนี้ดีดอกอ๋อเห็นว่าเอฟซี
เก้าสามสี่ศูนย์
โอ้
ห้าหนึ่ง
น่ะ
สองหกครับโอ้เลขงามงามงาม
<laughs> นี่มัน สูตรนี้มัน เขาดีอยู่
สูตรสี่ทิศนี่พันได้หลุดบ่ปู
บ่
ยังว่าเดินดีเนาะ
เดินดี
สูตร ปู่กุดใหญ่
สูตรปูกุดใหญ่
นี่ลมพัดกระดาษไว้ไว้
<laughs>
หนาวเขาว่าที่หนาวมาอีกอยู่เรื่อยๆ
เย็นเนาะมันฮอดกุมภาพันธ์เว้ย
โอ้
อืม
ยามหนาวเถอะโอ้บ่อยากจะลุกเลย
มันหนาวจังไดมันมา
หนาวบ่เท่าใดเลยครับลมนี่ครับ
มันมาแล้วมันมาแล้ว นั่น
มากับลม
เอา
ไกลแล้วบัดนี้
มักตัวใด
คัดเน้นๆ
อืม
เอาเข้าตัวเน้นๆโลดปู
เน้นเน้น
คัดให้ เอฟ ซี ได้ปังๆนำแหน่
อืม
โอ้มือก็สั่นหนาวเย็นลมพัด
เน้นเน้นปูกะ
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
เก้าห้า
เอาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดก็คือ เลขสูตรนะครับ
แปดสาม ตัวนี้เน้น
สูตรของปู่กุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะฟันธงให้อีกทีนึง
เจ็ดหนึ่ง
จะเน้นตัวใดเนาะ
ห้าหนึ่ง ไปนี้แล้วล่ะ ตัวนี้ก็สี่ศูนย์
คือจะสิมักแห้งแท้สี่ศูนย์
มันมาดิ
เน้นเน้นครับ
นี่บอกอย่างเด็ดดิ ห้าเจ็ดนี่โตห้าเจ็ดตัวนี้ก็มาสวนกันด้วยกัน สองตัว
คาดให้เม่นๆเลยปู
นี่สองตัวนี้มันกำกันอยู่นี่
ให้ดังเปรี้ยงๆ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามมือเข้าตัวดัง
ดังเย็นเด่นมาเด่น
อืมให้มันมาตามสูตรเนาะ
มาตามสูตรเขาเด้เขาไม่ได้ เขียนไปตามสูตรเขาเนาะ สองหก เอา เนี่ย
อะไรบัดนี้
มันเป็นยังไง
มักตัวใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มากตัวใดเนาะเอฟ ซี เอ้ย
มักตัวใดก็หา แคปไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้มักตัวใด
ศูนย์เจ็ด โอ้
ปู่กุดใหญ่เพิ่นให้
นั่น
สามตัวปูคัดออกมารวดไปเลย
สามตัว
ให้ไปแล้วสองตัวอ๋ออยากได้สาม
เน้นเน้น
สามตัวไปตัดเอา
ตัว
อืมตัดมาเลย
อืมใส่ลอตเตอรี่
ท่านผู้ชมมันถามมา
อืมอืม
อยากได้เด็ดเด็ดสามตัวเลยเนาะ
ตัดเอา สามตัว
สามตัว
สามตัวสามตัว
ตรงๆ
สามตัวก็สอง
สองครับ
แปด
สองแปด
สาม
สองแปดสาม
อืม สี่ก็หาบ่สาม สาม เก้าห้า เก้าสามก็ส่วนนี้กัน
โอ้งาม
งามเลย
สามเก้าห้านี่งามเนาะ
เดี๋ยวในอีกเกี่ยวเก้าห้าเจ็ดตัวนี้ใช้กัน
เขาก็เรียกดังเลย
เจ็ดหนึ่ง นะ
มันก็ดังมาตลอดได้เลย
ดังผู้อันนั่นละอืม
สามเก้าห้า
ปูว่าเน้นตัวใดบัดนี้เอา
นะ
ปูมักตัวใดเน้น
เน้น อูมัก ก็มักอัน ตุ้มปูอันนี้แหละโอ้ใส่ราคามัน
ท่านผู้ชมมักตัวใดก็
นี่นะครับ ก็แนวทางของปู่กุดใหญ่นะครับเนาะ
อืม
ก็เป็นเลขสี่ทิศของปู่ก็จะมีเก้าสาม
นี่เห็นละ
สี่ศูนย์ สองหก ห้าหนึ่งนะครับส่วนชุดสองตัวจับออกมาได้นี่ก็จะมีห้าเก้า ไอ้เก้าห้านะครับแล้วก็แปดสาม เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งครับแล้วก็สี่ศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็สองหก ศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวนี่ก็จะมีสองแปดสามนะครับแล้วก็สามเก้าห้า
ตัดเอา
ปูเพิ่นเน้นให้สองตัวนี่ก็อยู่ที่แปดสามนะครับ
อยู่ในนี่ละที่เอา
ห้าหนึ่ง
ตัววงกลมเน้นๆครับนี่ก็เน้นๆด้วยกันครับ
แล้วก็ เจ็ดสามนะครับอันนี้ก็ แนวทางของปูกุดใหญ่นะครับเนาะก็ท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดนะครับชอบชอบน้ำปูกุดใหญ่ก็ตามนะครับถ้าว่าชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเฮาก็ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของปูกุดใหญ่นะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับเนาะก็ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับได้มีโชคมีลาภไปนำกันกับปูกุดใหญ่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม
จัดไป
ผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะเจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ